สวัสดีตอนดึกๆนะคะ เลิกงานแล้ว วันนี้ไปทำงานที่สุพรรณบุรีมาค่ะ ไปเชียร์ฟุตบอลนั่นเองค่ะ ระหว่างคู่สุพรรณบุรี FC แล้วก็ชลบุรี FC นั่นเองค่ะ ก็ ไปงานโตโยต้าไปเป็น MC ค่ะ ก็สนุกดีแต่ว่าแดดร้อนไปนิดนึงนะคะ แบบว่า <laughs> ร้อนมากหน้าแดงหน้าดำตัวดำไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ก็พอทำงานเสร็จใช่ไหมคะ มาถึงกรุงเทพก็แวะไปกินข้าวกับเพื่อนๆมา ตามที่เห็นใน Instagram แล้วก็ตามที่เห็นใน Facebook นั่นแหละ <laughs> แวะไปชิลกับเพื่อนๆแล้วก็ไปกินข้าวมา อยากผอมอะแต่ก็แบบลดไม่ได้สักที วันนี้ค่ะจะมาแนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ของแอนนี่ค่ะ เป็น ครีมมาร์กหน้านั่นเองค่ะ สกัดจากไข่มุกนั่นเองค่ะ แบรนด์แอนนี่นะคะ ขอแนะนำนิดนึงค่ะ ชื่อแบรนด์แอนนิต้าค่ะ by Annie Osalu ทำไมถึงชื่อแอนนิต้า รู้สึกว่ามันคล้องจองกับแอนนี่ <laughs> แค่นั้นไม่มีอะไร ก็ตอนนี้นะคะใช้มาระยะหนึ่งแล้ว ตอนนี้เปลี่ยนแพ็กเกจมาเป็นขวดแบบนี้ เป็น sleeping mask นั่นเองค่ะ มาร์กไว้ก่อนนอนนั่นเองค่ะ ตอนนี้อันนี้อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็นี่คือผิวจริงๆนะ นี่อยู่ในห้องนอนอันนี้ นี่ ห้องนอนเขา นอนคนเดียวตุ๊กตาเต็มเลย ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวทาให้ดูจริงๆนะคะ รู้สึกว่าบางทีผิวอ่ะ มันโดนแดดมากๆ บางทีแบบ ผิวมันโดนทำร้ายอ่ะ แสงแดดบ้านเราก็ร้อนซะแบบ จะเกรียม ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ โอ้ย มันยากค่ะเนาะ โอ้ย แป๊บนึงนะคะ มันไม่มีที่ตั้งกล้องไง คือแบบ แกะก่อน คือคอนโดเล็กมากค่ะ มันไม่เล็กหรอกของอันนี้มันเยอะไง ก็เลยแบบไม่ค่อยมีที่แบบตั้งกล้องรีวิวแบบแต่งหน้านู่นนี่นั่นมีหลายๆคนบอกว่าให้แต่งหน้าให้ดูอะไรอย่างเงี้ย มันแบบมันไม่มีที่วางกล้องอะนี่ต้องถือแล้วนี่ก็ต้องมาวางเงี้ย นี่กลิ่นแบบธรรมชาตินะคะ กลิ่นแบบจะไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่เพราะว่าไม่อยากใส่น้ำหอมเยอะกลัวจะแบบบางคนเซนซิทีฟกับน้ำหอม นี่ ก็จะมาร์คทิ้งไว้นะคะ ตัวนี้ จะช่วยให้ความชุ่มชื่นให้ผิวนะคะทำให้เซลล์แข็งแรงขึ้น บางทีเราโดนทำร้ายจากแสงแดด ทำร้ายจากแสงไฟสตูดิโอบ้าง แสงแฟลชนู่นนี่นั่นมลภาวะในเมืองไทยก็รู้อยู่ว่าเป็นยังไง ก็ได้หาทาครีมให้ทั่วๆหน้า เดินปาก เนี่ย ยกเว้นดวงตานั่นเองค่ะ นี่เลย นี่ทาให้ทั่วหน้านะคะ เดี๋ยวจะดูเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นมาเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าเมื่อก่อนแพ็กเกจมันยังไม่สวยตอนนี้นี่เอามาปรับปรุงเองแล้วนะ ทาคอด้วยก็ได้อะ จะได้เด้งๆนี่มาร์กเสร็จแล้วทาอีกนิดนึงดีกว่า อ๋อ นี่ทารอบดวงตา ทาทิ้งแล้วก็ไปนอนนะจ๊ะ ทำแบบนี้ค่ะทุก 1-2 วันเอ้ย 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะจะช่วยให้ผิวเราแบบ สวยขึ้นแล้วก็ชุ่มชื่นขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นเองค่ะบางที เราโดนนู่นนี่นั่นมาไงแบบเครื่องแตะเครื่องสำอางบ้างนู่นนี่นั่นทำร้ายเราโดยบางทีเราไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้ก็ มาร์กอยู่นะ เฮ้ย ก็เดี๋ยวว่างๆนี่จะรีวิวแต่งหน้าให้ดูนะแบบบางคนถามมามากเลย ว่าแบบอยากให้แต่งหน้าให้ดูจะบอกไว้เลยว่า แต่งหน้าสไตล์เรานะเราไม่ได้เป็นช่างแต่งหน้าแล้วเราก็ไม่ได้เรียนมาเราแต่งหน้าตามอารมณ์เราแล้วก็ตามสไตล์เรานะไม่รู้จะถูกใจหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามหาเวลาว่างรีวิวให้เนาะแต่ว่าตอนนี้รีวิวไปก่อน รีวิวครีมก่อนนะนี่แล้วตอนนี้อยากแนะนำมากเลย เป็นตัวใหม่ที่นี่อยากแนะนำจะเป็นตัวสเต็มเซลล์ค่ะเป็นเซรั่มนั่นเองค่ะทาเช้ากลางวันเย็น เอ้ยทาเช้าทาเย็นก็ได้ค่ะตัวนี้ นี่ใช้ดีมากหน้าเด้งมาก แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่ค่ะจะเป็นสครับแอปเปิล นี่เป็นสครับแอปเปิลจะมีกลิ่นหอมมาก เอาไว้สครับหน้าแต่ตอนนี้วันนี้นี่ไปโดนแดดมาไงไม่แนะนำให้สครับนะคะเดี๋ยวหน้าจะบาง แต่ว่าถ้าปกติที่ผิวหน้าเราไม่ได้ไปโดนแดดมากค่ะก็ควรจะสครับบ้าง 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ เพราะว่าบางทีเราแต่งหน้าหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยบางทีสิ่งสกปรกมันยังตกค้างอยู่หน้าเราไง ยังแบบล้างหน้าไม่หมดนี่จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้ หอมมากหอมมากขอบอกใช้ดีมากตัวนี้ ชอบมาก คือผิวคนเราอะค่ะต้องได้รับการดูแลบ้างเหมือนแบบ สครับผิวหน้าตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ บางทีเราต้องการผลัดเซลล์ไงคะแบบเราต้องขัดขัดขัดบ้างอย่างเงี้ยค่ะใช้งานง่ายค่ะขัดเสร็จปุ๊บก็ล้างหน้าแล้วก็มันจะทำตัวเนี้ยค่ะสครับมันจะทำให้ ผิวเราค่ะเปิดใช่ไหมคะแล้วพอเราทาครีมเราลงไปมันจะซึมเร็วมากมันจะซึมเข้าไปถึงผิวชั้นในแล้วมันก็จะสามารถแก้ปัญหาข้างในได้ไม่ใช่แบบบางทีเราพอกพอกพอกนู่นทานู่นทานี่แต่ไม่เคยสครับออกไปเลยไม่เคยผลัดเซลล์ตัวเองเลยอย่างเงี้ยมันก็ทาครีมแล้วมันก็ไม่ค่อยได้ผล เพราะฉะนั้นคุณต้องเปิดผิวก่อน ถึงจะทาครีมตัวนั้นต่อให้คุณแบบใช้ครีมเป็นหมื่นเป็นแสนนะคะแต่ว่าถ้าคุณไม่ได้แบบ รู้จักแบบสครับผิวหน้าตัวเองผิวตัวก็เหมือนกันบางทีนี่ต้องสครับเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบบางทีไม่อยากไปสปาอย่างเงี้ยบางทีเปลืองตังค์เนาะ เก็บตังค์ไว้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็ออกเป็นว่าเดี๋ยวจะไปนอนแล้วแล้วจะสวดมนต์นอนแล้ว ดึกแล้วดึกแล้วดึกแล้ว นี่จะเป็นที่นอนเรา ก็จะมีพี่หมา อ้อย นี่ มีน้องคุกกี้นอนด้วยนะ เตียงก็ใหญ่นอนคนเดียว ขอบอกเลยนะว่า โสดจริงๆ อยู่คนเดียวทุกวัน อยู่ที่ห้องคนเดียวทุกวัน โสด ไม่ได้แบบพร่ำเพรื่ออะไรมากมาแต่ว่า คือบางคนบอกว่า ผู้ชายอันนี้ผู้ชายเยอะนู่นนี่นั่นอยากจะบอกว่าไม่มีเลย <laughs> อยู่คนเดียวแบบนี้แหละ โอเค เดี๋ยวนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะ ตอนนี้ตี 2กว่าแล้วเหนื่อยมากเลย เดี๋ยววันไหนจะรีวิวให้ดูอีกนะว่า เรื่องการทาครีม สครับผิวหน้า สครับผิวตัว แล้วก็แต่งหน้าให้ดูนะจ๊ะ เดี๋ยวอันนี้ไปนอนแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ